สวัสดีครับชาว IT Gang นะครับ แล้วก็ผู้ติดตามมีไลฟ์บอกนะครับทุกท่านก็สำหรับ IT Review แล้วก็ลองจับเล่นนะครับ สัปดาห์นี้เราก็มาพบกับSamsung Galaxy ตัวของ Grand นะครับ Galaxy Grand นะครับ ก็เป็น จะเรียกว่าเป็น Budget Phone ก็ว่าได้เพราะว่าตัว Galaxy Grand นั้นมี ข้อดีและข้อเสียเยอะแยะนะครับ ก็อย่างไรก็ตามนะครับ เรามาดูข้อดีข้อเสียกัน แล้วก็มาดูว่าฟีเจอร์ต่างๆ นั้นน่าใช้งานแค่ไหนนะครับ โอเคครับ หลังจากภาคที่แล้วนะครับ เราได้ดู รีวิวนะครับ 3 ตัวติดนะครับ iMobile iQ6 นะครับ S3 mini ซึ่ง S3 mini นั้นขึ้นไปเกาะ iQ6 นะครับ ก็S3 mini นั้น ถือว่าเป็นตัว S3 ย่อส่วนก็จริง แต่ว่าสำหรับ Grand นั้นก็คือเหมือน S3 mini นะครับ ขยายส่วนขึ้นมานะครับ ก็คือว่า ด้วยหน้าจอขนาด 5 นิ้วนะครับ นี่คือหน้าจอของมันคือตัว 5 นิ้ว นะครับ มีข้างบนจะเขียนว่า Duos นะครับ Duos คือระบบ Dual SIM ของ Samsung นะครับ ซึ่ง ความฉลาดของ Dual SIM ของ Samsung นั้นก็มีอยู่ว่านะครับ สามารถเป็น always standby ได้ทั้ง2ซิมในเวลาเดียวกันนะครับ ก็คือว่าถ้าสมมติเวลาโทรเข้านะครับ คนโทรเข้าเนี่ย พร้อมกันทั้ง2เบอร์นะครับ แต่ต้องเบอร์หนึ่งต้องรับสายก่อนนะครับ ถึงจะสามารถทำได้นะครับ ก็คือจะมีโหมดตรงนี้ขึ้นมานะครับ ซึ่งเราต้องใส่เบอร์โทรศัพท์ใส่ข้อมูลอะไรให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ระบบซิมก็สามารถ ว่าจะตั้ง activate เครือข่ายได้หรือไม่ ให้ service ที่ เครือข่ายไหนเป็น Data นะครับ ก็ ลักษณะการตั้งค่าง่ายมากนะครับ แล้วก็ ตรงนี้ก็จะมีว่าเราจะเลือกซิมไหนให้เป็นซิมรับสาย หรือซิมหลักได้นะครับ เราก็กำหนดได้นะครับ ซึ่งไม่จำกัดว่า Data นั้นจะเป็นซิมไหนครับ แต่ว่า Data ของซิมหนึ่งนั้นจะเป็น 3G นะครับ ตัว 900 2001 ซึ่งรุ่น 850 2001 ก็กำลังจะตามมานะครับ ส่วน ต่อมานะครับ นอกจากระบบ Dual SIM แล้วนะครับ ในส่วนของ The Setting นะครับ สิ่งที่ไม่หายนะครับ ก็ยังมีอยู่ นอกจากนั้นนะครับ จะมี Multi Window เดี๋ยวกดให้ดูในตัวรายละเอียดถัดไปนะครับ มี Smart Stay นะครับ สามารถปรับฟอนต์ได้สำหรับผู้ใหญ่ที่ ดูว่าเอ้ยฟอนต์ไม่สวยอะไรเงี้ยครับ เราสามารถตั้งค่าฟอนต์ได้ นะครับ แล้วก็ เรื่องต่างๆนะครับ สังเกตว่าจอตัวนี้เนี่ย เหมือนจะตัวใหญ่เป็นพิเศษนะครับ เพราะว่าหน้าจอของ เจ้าตัว Galaxy Grand นะครับ ใช้ 5 นิ้วแบบ YVGA นะครับ 800 800คูณ480 นะครับ ซึ่ง เอ้ย 480คูณ800 นะครับ ขออภัย ก็ถือว่า รายละเอียดก็มีให้ประมาณหนึ่งนะครับ ก็ ถือว่าเอาใจผู้ใหญ่มากกว่านะครับ ก็ในราคาที่ค่อนข้างเหมาะสมเดี๋ยวราคาเดี๋ยวเขาเผยตอนท้ายอีกทีนะครับ ก็เรามาดูส่วนต่อไปกันเลยดีกว่าครับ ส่วนต่อมานะครับก็คือ Multi Window นะครับ ก็คือว่าจะมีแท็บข้างๆเนี้ยก็คือจะมีโปรแกรมให้เราเลือกนะครับ ก็คือว่าโปรแกรมเหล่านี้ นะครับ แล้วก็สามารถเพิ่มได้นะครับว่าตัวนี้สามารถใช้ Multi Window ได้นะครับ ก็ 1 ลองลากมาก่อนนะครับหนึ่งโปรแกรมสมมุติว่าผมลาก Twitter อันที่2นะครับผมลากตัว Facebook ลงมาไอตัวของ Google Chrome นะครับปึ๊บผมก็มี Windows ที่สามารถดูได้นะครับ ก็คือว่าเราสามารถสลับหน้าจอได้ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงให้ความสำคัญว่าอันไหนสำคัญมากน้อย กว่ากันนะครับ ได้เช่นเดียวกันนะครับ หรือ จะเอาฟากไหนเหลือแค่จอเดียวก็ได้นะครับ ก็ สามารถเลือกตามได้ตามสบายเลยนะครับ วิธีการก็คือตัวปรับเนี่ยเราสามารถปรับขึ้นลงขึ้นลงประมาณนี้ได้นะครับ ความเลื่อนไหลถือว่าเยอะนะครับ ส่วนต่อมานะครับนอกจาก Multi Window นะครับ ก็ จะมีเรื่องของ S Voice ก็ยังมีอยู่นะครับ S Voice คำสั่งเสียงฉลาดของ Samsung นะครับ ก็ยังมี แล้วก็ S7 S Planning นะครับ ตารางปฏิทิน แล้วก็วิธีการแนะนำในการโหลดแอป Game Hub นะครับ ก็ยังมีอยู่ ระบบอัดเสียงพวกนี้ก็เหมือนเดิมครับ รวมทั้งตัวนี้ด้วยนะครับ มันก็คือ Pop Up Play นะครับ สมมติว่าเราดูวิดีโออยู่ปุ๊บ ปรากฏปุ่มนี้ใช่ไหมครับ ถ้าวิดีโอไม่จบ เราก็สามารถ เลื่อนไปดูอย่างอื่นได้นะครับ ก็คือยังเป็นฟีเจอร์ที่ เป็นของ Samsung อยู่นะครับ ส่วนการเล่นเกมนั้นงวดนี้คงไม่เล่นให้ดูนะครับ เพราะว่า ผลการทดสอบผมมา ผมไม่ค่อยพอใจเรื่องกราฟิก แต่ว่าสำหรับผู้ใหญ่ใช้เท่าที่ผมให้ลองผู้ใหญ่นะครับวัย 50 นะครับใกล้เกือบเกษียณหรือเกษียณแล้วนะครับ ให้ลองใช้ดูเขาถือว่าชอบกันมาก เพราะว่าฟอนต์ตัวอักษรที่ใหญ่แล้วก็ลูกเล่นที่เขาบอกว่าพอแล้วในการใช้งานนะครับ และสำคัญผมว่ารู้สึกว่าเขาบอกว่าบางคนบอกว่ามากเกินกว่าที่เขา จะเล่นด้วยซ้ำแต่ว่าเท่าที่เล่นเนี่ย ผมว่าลงตัวนะครับสำหรับผู้ใหญ่ อ๋อเรามาแนะนำเรื่องกล้องกันดีกว่านะครับ กล้องหลังนะครับ 8 ล้านพิกเซลนะครับ กล้องนี้ก็คือเซ็นเซอร์ตัวเดียวกับตัว S3 นะครับเท่าที่เช็คมา แต่ว่าบางอย่างก็จะมีรายละเอียดปลีกย่อยที่แตกต่างกันไป กล้องหน้านะครับ 2 ล้านพิกเซลนะครับ ก็ ถ่ายวิดีโอนะครับ ให้ความละเอียดสูงสุดได้ถึง 1080 นะครับ แล้วก็ มีตั้งการถ่ายต่อเนื่องได้หมดสูงสุดถึง 20 ภาพนะครับ ก็ ถ้าตั้งได้เสร็จปุ๊บเนี่ย เราสามารถ กำหนดได้ว่า เราจะ best shot ได้หรือไม่ด้วย ถือว่า ลงตัวนะครับ แล้วก็ทัช Touch Focus ก็มีอยู่เช่นเคยนะครับ การ setting อะไรพวกนี้ก็ยังเป็นการ setting ลักษณะของ Samsung นะครับ ก็มีการเปิดปิดอะไรได้สำหรับ Anti Shake ก็เปิดได้นะครับ แต่ว่าถามว่าการทำงานโอเคไหมก็ระดับหนึ่ง แต่ยังไม่ได้แบบเท่ากับพวก optical ของกล้องดิจิตอลทั่วไปนะครับ อันนี้ก็ต้องทำใจนิดนึงนะครับ ก็คือไม่มีใครที่ทำแบบเท่ากล้องดิจิตอลได้จริงๆนะครับ นอกจากว่าไปซื้อกล้องดิจิตอลมาถ่ายถึงจะได้ภาพที่ผมว่าคุณสั่นที่ไหนมันก็จะนิ่ง นอกจากว่าสั่นเจ้าเข้านะครับ โอเค เรามาดูสุดท้ายนะครับ ส่วนของ Music นิดนึงนะครับ ก็ Sound Alive เหมือนเดิมนะครับ เนี่ยครับ Sound Alive ก็คือปรับได้เหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ แล้วก็ปรับ Equalizer เองได้ ปรับ S10 ที่เป็นตัว Effect ได้นะครับ แล้วก็เรามาฟังคุณภาพเสียงนิดนึงนะครับ จากลำโพงด้านหลัง วันนี้เราจะเลือกเพลงของ นี้กัน นะครับดังสุดเบอร์15ออกจากลำโพงนี้นะครับ ก็ประมาณนี้ครับเสียง นะครับ ก็เสียงก็ถือว่าใช้งานได้พอดี แล้วก็ลูกเล่นนะครับ ก็ยังเป็น Samsung อยู่ โอเคครับ ก็ถือว่าสอบผ่านในเรื่องลูกเล่น แต่ว่าอย่างที่คอมเมนต์นะครับ ก็อยากให้ body นะครับ มีความทนทานต่อการวางนะครับถ้าวางเบาเนี่ยยังถลอกสามารถถลอกได้ ก็งงๆอยู่เหมือนกันนะครับ แล้วก็ในเรื่องการปรับนิ่งเรื่องวัตถุอะไรเรื่องของตัววัสดุนะครับ ก็อยากให้ลื่นหนึบกว่านี้ แต่ว่าผู้ใหญ่บอกว่าเอ้ยก็ดูเรียบดี ก็อันนี้ก็แล้วแต่คนนะครับ แล้วก็อีกอย่างนึงคือเรื่องกราฟิกที่บอกว่ามันน้อยไปหน่อยนะครับ ก็อยากให้ปรับปรุง ซึ่งจุดขายมันถือว่ามันแน่นมากๆนะครับสำหรับราคา 11,900 บาทนะครับ ก็ขายครั้งแรก Mobile Expo วันที่ 7-10 กุมภาพันธ์นี้นะครับ ก็อาจคลิปนี้ลงก่อนวันที่ 7-10 อย่างแน่นอนครับ ก็อย่างไรก็ตามใครที่บอมบัฟเฟตตัวของ Dual SIM นะครับ แล้วก็อยากได้ของเล่นที่ประมาณว่ารุ่นท็อปๆมีกัน แล้วก็ดูความคุ้มค่าเป็นหลักนะครับ ก็ยังไงก็ Galaxy Note Galaxy Grand นะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่ก็ไม่ควรจะมองข้ามนะครับ แต่คู่แข่งก็ค่อนข้างเยอะ ก็ยังไงก็ลองทำการบ้านดูอีกทีนะครับ แล้วก็ผมว่า ตั้งแต่ก็นะ Samsung ก็ปรับปรุงเรื่องบริการหลังการขายนิดนึงแล้วกันเพราะว่ารู้สึกดราม่าเยอะเหลือเกินนะครับ ก็อยากให้มาดูลงมาดูแลกันเยอะๆนะครับ เรื่องของ service จริงๆ เพราะว่าลูกค้าก็ติงมาเยอะเหมือนกันนะครับ ก็ขอบคุณครับสำหรับที่ติดตามนะครับ แล้วก็พบกันใหม่กับคลิป IT Review แล้วก็ลองจับเล่นนะครับว่าครั้งต่อไปจะเป็น ตัวอะไรนะครับ ก็อยากให้ติดตามชม นะครับ ก็ขอบคุณคนที่ติดตามมาตลอดครับ สวัสดีครับ